สองพันยี่สิบ ครับอย่างเป็นทางการ
ครับผม ครับ
พี่โอมครับ
ครับ
ตอนนี้ฮะถึงช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญ
ครับ
นะฮะสำหรับงานในวันนี้ละ
ครับ
และในตอนนี้ครับต้องขอกราบเรียนเชิญครับคุณกำพลตันสัจจาครับประธานสงฆ์นุชพัทยากล่าวเปิดงานเป็นทางการครับสวัสดีครับคุณโต้งครับ
ครับ
และขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ไอ ดี Mitsu สวนนงนุชพัทยา Honda Festival สองพันยี่สิบ by Lenso และสื่อมวลชนทุกท่าน กับผมนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา ขอขอบคุณ ทางกลุ่มผู้ชื่นชอบและใช้รถยนต์ Honda และมาใช้สถานที่สวนนงนุชพัทยาในการจัดงานครั้งนี้
นั่นเองนะครับ
ครับแล้วก็เป็นทีมงานของพวกเราครับสำหรับ Honda Fest Thailand สองพันยี่สิบ
ครับ ครับ
ครับ
พี่โบ๊ทนะครับอ่ายังขาดพี่โบ๊ทอยู่อีกนะครับ
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
พี่โบ๊ทอยู่ไหนครับพี่โบ๊ทฮะ
พี่โบ๊ท
พี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทอยู่ไหมฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับตากล้องนะครับอ่าตากล้องเก็บภาพกันไปก่อนนะครับพี่โบ๊ทอยู่ไหมฮะโอเคไม่เป็นไรครับเอา
มันเสียกันนั่นน่ะ
มันไม่เสียหรอก อ๋ออ๋อเดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน
ของรถ
โอเคครับ
แต่เขาบอกนี่นะพี่เช่ยังไงถ้าอยากได้รถคันนี้ถ้าคุณจะต้องอยู่ในงาน
เดี๋ยวเขามาปิดห้องมึงหรอก หยอกเล่นหยอกเล่นนะคะเอาเป็นว่ายังไงใครที่สนใจนะคะ
แจ้งนิดนึงนะครับครับ ไปที่บูธเลนโซ่
และในขณะเดินทางเราเจอสิ่งต่างๆมากมาย
มันมันพลังมากๆครับคือทุกคนมันท่วมเลยงานแรกผมจำได้ทุก
<laughs>